สาวกของพระผู้มีพระภาคจะไม่ล่วงละเมิดสิกขาบทที่ตัวเองสมาทานไว้แล้ว แม้จะต้องถึงเหตุแก่ชีวิต ซึ่งการที่คิดอย่างนี้ทำได้อย่างนี้นั่นน่ะคือลักษณะของศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พลอย พวกเราปรารถนาจะได้โสดาบันเป็นอย่างน้อย ปรารถนาจะเป็นผู้มีศีลที่ไม่ขาดทะลุด่างพร้อย ก็ต้องดูด้วยว่าเพราะเหตุแห่งชีวิต เพราะเหตุแห่งอวัยวะ เพราะเหตุแห่งลาภ เพราะเหตุแห่งยศ เพราะเหตุแห่งญาติ เราคิดที่จะละเมิดสิกขาบทที่เราสมาทานไว้แล้วหรือไม่ ถ้าคิดก็แสดงว่าเรายังไกลจากโสดาบัน เพราะศีลเรายังขาดทะลุด่างพร้อยอยู่ ก็ให้ทราบโดยในอย่างนี้ จึงต้องยกพระสูตรนี้มาอธิบายในหลายๆมุม เพื่อให้พวกเราผู้ที่เพียรปฏิบัติเพื่อความเป็นอริยะ เพียรปฏิบัติเพื่อที่จะทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน จะได้คอยสังเกตตัวเอง จะได้คอยระมัดระวังตัวเอง จะได้ปฏิบัติได้อย่างตรงทาง แล้วก็เป็นผู้ปฏิบัติไม่ผิด เวลาในชีวิตของพวกเราก็เหลือกันไม่มาก ก็จะได้ถึงในสิ่งที่ยังไม่ถึง บรรลุสิ่งที่ยังไม่ได้บรรลุ และทำให้แจ้งในสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้งเสียโดยเร็ว